สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ มาพบกันอีกครั้งครับ ในนี่คืออีภาคบ่ายเนาะ นี่เมื่อเช้าเสียดายเหมือนกันครับ 91 91 94 มา 6164 เอ้ยลุ้นกันต่อบ่ายครับเดี๋ยวฟังวิเคราะห์คร่าวๆนะครับ ฟังวิเคราะห์คร่าวๆ ใครไม่ชอบฟังวิเคราะห์ไม่ชอบฟังในทางนี้ไปดูช่องอื่นนะครับ ไม่ได้ไล่นะครับ แต่ ผมชอบโมครับ โอเค เปิดบ่ายที่ 73134 เลขเหลือครับ 2589อันนี้คือตัวแปรแรกเดี๋ยวผมจะอธิบายฟัง ซึ่งถ้าเลขเหลือมามันจะตรงกับพิกัดอยู่2ตัวแปรคือ ท้าย 5 ท้าย 8 อันนี้คือตัวแปรแรกครับ ท้าย 5 ท้าย 8 กับท้าย 9 ท้าย 2มันจะมาอยู่2ตัวแปรนี้ผมว่าน่าจะแนวนี้นะ ถ้ากรณีเลขเหลือมานะครับ และสถิติเลขเหลือมา เลขเหลือมาตลอดครับ อันนี้เหลือ4ตัวอาจจะมา2ตัวหรือ3ตัวเป็นไม่ได้ถ้าวิน ง่ายถ้าวินชุดนี้ถ้ามาชุดนี้จะมาบนล่างยกตัวอย่างเช่น25ผมดูแป๊บนึงนะครับ25 28ถ้าเอาง่ายถ้าคุณวินคุณจะได้4กี่หางวะ6หางใช่ไหม25 28แป๊บนึงนะครับ25 28 29 58 58 59 89ใช่6หาง และถ้ามายกตัวอย่างอีกคือถ้ามาอีก59 89มันจะเด้งบนล่างถ้ากรณีมานะครับถ้ากรณีมานะ อันนี้คือตัวแปรแรกนะครับเลือกเอานะเลือกเอาแต่ผมไม่ชอบตัวแปรนี้ <laughs> ถ้าตัวแปรนี้มาต้องขออภัยนะครับ ส่วนตัวผมยังชอบ8 8 1นะผมชอบ เพราะเมื่อคืนวันศุกร์สังเกตดูดาว3ดาวเปิด78ดาวเปิด78ใช่ไหมดาวเปิด78ปิด31ใช่ไหมครับวันนี้มันเปิดบ่าย31โอกาสปิด78ไปไม่ได้ วันนี้เด่นสุด8ครับ วิ่งรูด8น่าจะมาครับจากการวิเคราะห์ของผมเองนะสไตล์ของผมนะ <laughs> จะมาหรือไม่มาไม่ทราบได้05 08ครับและมันปิดเมื่อเช้าคือ16คือเลขตัวแทน16ตาม50กับ38ตามกันแต่วันนี้จะตามกันหรือเปล่าไม่รู้นะอันนี้05ในแป๊บนึงนะครับ38บวก41 78บวก81เนี่ยไป2ดาว100มา7ครับ ร้อยมา7แต่มีแถมครับ68เท่ากับ98ครับ6898ติดไป ถามว่าทำไมถึงติดไปเพราะว่าอันที่แล้วผมจำไม่ดีเลยเรียงอะ5 6 7 6 7 8 6 7 8อยู่นี่เนี่ยโอกาสที่จะเรียง789 678เป็นไปได้ครับเนาะทุกอย่างเป็นการคิดวิเคราะห์จากสถิติครับจะมาหรือไม่มาผมไม่ทราบได้ถ้ารู้ว่าเลขออกอะไรผมคงรวยไปแล้วครับชอบตามแล้วกันนะถ้าไม่ชอบผ่านครับกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังครับหุ้นวันนี้เดินขี้เหร่มากนะครับหุ้นวันนี้เดินขี้เหร่เช้านะเดินขี้เหร่เลยยังจับจุดไม่ถูกนะครับถ้าจะตามพิจารณาดีๆครับ แค่นี้นะครับรวยๆทุกท่านครับ